พี่ไหม
เอาผมอยู่ตรงนี้ก็ได้
ใครเป็นคนแรกครับ
พี่ฮาร์ท
เหรอ
ผมก็ได้
ทำไมผมต้องอยู่คนสองอ่ะ
โอเค ทำไมฮาร์ทดูไม่ค่อยเต็มใจ
ผมเต็มใจแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจครับ
สุเป็นต้นไปนะฮะพีมไทยนะครับพี่อรันนะครับ
เดี๋ยวผม
แล้วก็
หันหน้าออกแทนได้ไหมครับผม
อะไรนะลูก
อยาก
ว่าปิด
อยากสบตากับแฟนๆเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวกลัว makeup เลอะ
อ๋อ
นั้นหนูหลับตาแทนได้ไหมลูก
หลับตาถ้าอย่างนั้นหลับตา
ไม่สัญญาจะไม่โกง
โอเค
ได้พี่ดาวเชื่อใจ โอเค มา
โกงไม่ได้เด็ก
เด็กๆ ใครสะดวกใส่ใส่ ใครไม่สะดวกใส่หลับตา พี่ดาวเชื่อใจทุกคน
ความเชื่อใจ
โอเคครับผมเอามือปิด
จะใส่หรือจะหลับตาก็ได้
เอามือปิด
ครับอย่าหลับลึกพอ
โอเค
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มจากฝั่งนี้เนาะ
ได้
เริ่มจากพี่ฮาร์ดนะครับ แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆ ซ้ายมือของน้องๆทุกคนไปเรื่อย
เดี๋ยวต้องถามพี่ฮาร์ดก่อน พี่ฮาร์ดเข้าใจกติกานะลูกนะ พี่ฮาร์ดห้ามเขียนตัว
ๆ โอเค พี่ฮาร์ดถ้าพร้อมแล้วพี่ฮาร์ดหันไปดูโจทย์แรกของเราในข้อแรกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นโจทย์ให้นะ
โจทย์ข้อแรกมาค่ะ
ไม่พูดนะ ไม่พูดนะ ไม่พูด
พี่ฮาร์ดมีเวลาวาด 10 วินาทีเริ่มค่ะ 10 9 8
โคตรเหมือนนะพี่ฮาร์ด
7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ
โอเค PEEMWASU ครับ มีเวลา 3 วินาทีในการดู เชิญลืมตาแล้วมองไปทางขวาได้เลยครับ
ไป
1 2 3หมดเวลาครับ
ครับ
PEEMWASU มีเวลาวาด 10 วินาทีนะครับ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ
ใครเนี่ย อ๋อ น้องไทย น้องไทย
ไทยไทย
ไทย โอเค ไทย
ไทยมีเวลาดู 3 วินะลูก PEEMWASU ไป ไทยลืมตา
1 2 3 โอเค มีเวลาวาด 10 วินะครับ
ก็ดูมั่นใจนะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นี่เขาใช้เวลาแบบแป๊บๆเลยนะเนี่ย
เขาดูแบบว่าชิลๆมาก เอเอเพิ่งหลับลูก เอเอเพิ่งหลับ
ต่อไปพี่รันครับ มีเวลา 3 วิในการดู 1 2 3 มา 3
หน้าตามันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
1ไปครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ
เอาละครับ เอเอครับ เอเอมีเวลา 3 วิในการดูภาพจากพี่อรันนะครับ
เอสู้เขานะลูกนะ
1 2 3หันไปดูได้เลยครับ
1 2 3หมดเวลาค่ะ
โอเค มีเวลาวาด 10 วินะครับ
ตัวอะไรวะเนี่ย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ เอาละครับ พี่เน็กครับ พี่ดาวมีข่าวร้ายจะมาบอกครับ มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนรูปไปประมาณนึงเลยลูกเอ้ย เอาเป็นว่าเราใช้เทคนิคของเราในการตีความ ถ้าพร้อมแล้วมีเวลาดู 3 วิ เริ่มค่ะ 1 2 3
โอเควาดเลยครับ มีเวลาวาด 10 วินะ เดี๋ยวนะพี่ดาว จริง ๆ แล้วเนี่ยจริงๆแล้วพี่เน็กไม่ต้องวาดก็ได้พี่เน็กเป็นคนถ่าย
พี่เน็กเป็นคนถ่าย
แต่เราอยากให้แฟนๆได้เห็นการวาดรูป
เอาล่ะพี่เน็ก
ผมว่าผมรู้แล้ว
เฮ้ย นี่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ
ขอยืมภาพเอ ผมว่ามันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแหละแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเน็กเน็กเน็กอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบ
ทำไมคะ
มองให้ลึกๆเข้าไปนะ
เอาจริงผมเริ่มเสี่ยวแล้ว
มันต้องใช้การมองแบบ abstract
เออมองให้ลึกๆมันอาจจะไม่ตรงตัวขนาดนั้น
อ่ะนั้นพี่ดาวคิดให้
พี่ดาว
การถูกลงโทษของเราหยิบมือถือขึ้นมาค่ะทุกคนคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ อันนี้คือ moment ที่น่ารักมากๆ ให้เราจิ้มแก้มคนข้างๆ ด้วยท่าทีที่น่ารักที่สุด
ดีนะ
โดยที่ว่าคนข้างๆห้ามขัดขืนนะใช่ไหม
ข้างไหนเนี่ย
คนข้างๆคือห้ามขัดขืนเลยไม่ได้นิดเดียว
คนข้างๆห้ามขัดขืนเลย
ทำไมครับไทยจะทำอะไรที่มันน่าขัดขืนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แค่ถามไปเฉยไงเพราะแบบว่าเออปัดปัดอะไรอย่างงี้ห้ามปัด
แต่ว่าพี่ดาวอ่ะกำลังคิดอยู่ว่า เราจะจิ้มขวาหรือเราจะจิ้มซ้ายดี
จิ้มคู่ จิ้มคู่
ฮะ ให้จิ้มคู่เลยเหรอ
ไม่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 
พวกเราโลภเหมือนกันนะ
ให้พี่ดาวเลือกให้พี่ดาวเลือกเลยครับ
พี่ดาวเลือกเลย
พี่ดาวว่าก็จิ้มคู่ไปเลยละกันเออ
แล้วไม่จะไม่ฟาดฟันกันใช่ไหมครับ
ดีนะ
คนนี้ก็โชคดีหน่อย
จิ้มยังไงนะพี่ดาวจิ้มยังไงนะ
จิ้มคู่ไปเลยสองข้าง
คือหนึ่งคนจะต้อง
yes มา สู้ๆนะลูกนะ
ดีนะดีนะ
มา
ค้างไว้สัก10วิเนาะ
ค้างไว้ 10 วินาที อย่าลืม #AISFantival2024 พี่ดาวกับพี่โก้จะยืนอยู่ข้างหลังเพื่อให้ทุกคนเก็บ moment
โอเค มา
เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไหนจิ้มจิ้มไว้ก่อนสิหนูลูก หนูจะจิ้มแบบไหนก็ได้ โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยน่าเอ็นดูมาก โอเค ถ้าพร้อมแล้ว นับเวลาถอยหลังพี่อัสนับพร้อมกันได้ไหม 1 2 3 10 9 8 7 6 5 4 3 3 3 2 1หมดเวลาค่ะ
เก่งมากน้อง ๆ ทุกคน น่ารักสุด ๆ ไปเลยนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้สุดท้ายผมขอตัวแทนพูดอะไรสั้น ๆ เกี่ยวกับ AIS Family นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ขอหนึ่งคนครับลูก
ไปครับ
เอ้ยอย่ามาเถียงกันเรื่องอย่างนี้
ผมเองครับทุกคน
พูดกระซิบด้านหลังเมื่อกี้
ครับผมก็อยากอวยพร AIS Family ทุกๆคนนะครับ ให้มีความสุขและอุ่นใจตลอดปีทั้งปีนี้และปีหน้าครับ